สวัสดีครับสำหรับคุณสมบัติข้อที่สองของคลื่นก็คือคุณสมบัติการ หักเหนั่นเองมาดูกันว่าการหักเหของคลื่นนั้นจะเกิดขึ้นได้ยังไง ในการหักเหของคลื่นนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อ คลื่นเดินทางผ่านตัวกลางที่แตกต่างกันเช่นจากอากาศเข้าสู่น้ำหรือจากน้ำผ่านเข้าไปในแก้วแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเมื่อตัวกลางแตกต่างกัน คลื่นจะมีการเปลี่ยนทิศทางเนื่องจากการหักเห เป็นผลมาจากการที่ตัวกลางแต่ละชนิดเนี่ยมีค่าดัชนีหักเหหรือว่าค่า n เนี่ยต่างกันนั่นเอง ทีนี้มาดูกันว่าในการหักเหของคลื่นนั้นจะมีลักษณะเป็นยังไงตามรูปนี้จะเห็นว่าเมื่อคลื่นเดินทางผ่านตัวกลางต่างกันนะฮะตรงนี้จะเป็นน้ำลึก ส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำตื้นซึ่งมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน ทำให้ค่าดัชนีหักเหไม่เท่ากันด้วยดังนั้นเมื่อคลื่นผ่านตัวกลางที่ต่างกัน คลื่นจะเกิดการหักเหทำให้ความยาวคลื่นก็คือระยะหน้าคลื่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เมื่อความยาวคลื่นเปลี่ยนไปจากสูตร v เท่ากับ s lambda ความเร็วของคลื่น v ก็จะเปลี่ยนไปด้วย ส่งผลให้การหักเหนั้นทำให้ความยาวคลื่นเปลี่ยนความเร็วเปลี่ยน ผ่านตัวกลางที่มีดัชนีเหไม่เท่ากันทำให้เกิดมุมตกกระทบและก็มุมหักเหเนี่ยมีค่าไม่เท่ากัน โอเคนะครับทีนี้มาดูว่าการหักเหของคลื่นนั้นเราจะสามารถหา ค่าต่างๆได้ยังไงในการหาหรือคำนวณเกี่ยวกับการหักเหของคลื่นนั้นจะใช้กฎของสเนลซึ่งก็จะมีตัวแปรที่เกี่ยวข้องก็คือค่าดัชนีหักเหนะครับ เอ็น หนึ่ง แล้วก็ เอ็น สอง เป็นค่า n ของตัวกลางแต่ละตัว มีมุมตกกระทบก็คือมุมเซตาหนึ่ง มีมุมหักเหก็คือมุมเซตาสองดังนั้นเมื่อเราเขียนเป็นแผนภาพ ดังรูปเนี่ย จะได้ว่าเมื่อคลื่นตกกระทบเดินทางผ่านเข้าไป ที่ตัวกลางแตกต่างกันก็คือดัชนีหักเห เอ็น หนึ่ง กับ ดัชนีหักเห เอ็น สอง เนี่ย คลื่นจะทำมุมกับเส้นแนวฉากเป็นมุมเซตาหนึ่งเรียกมุมเซตาหนึ่งนี้ว่ามุมตกกระทบ ดังนั้นถ้าเกิดคลื่นไม่มีการหักเหเลย เส้นทิศทางของคลื่นจะเป็นเส้นสีแดงเนี่ยก็คือเส้นตรงที่ไม่หักเหเลยแต่เนื่องจากว่าตัวกลางต่างกัน ดัชนีหักเหต่างกันคลื่นจะเกิดการหักเหขึ้นแต่การหักเหนั้นจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของมุม เป็นแบบไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าค่า เอ็น หนึ่ง กับค่า เอ็น สอง นั้นแตกต่างกันยังไงถ้าเกิดว่า เอ็น หนึ่ง มีค่าน้อยกว่า เอ็น สอง มุมหักเหนั้นเซตาสองเนี่ยก็จะมีค่าน้อยกว่าเซตาหนึ่งก็คือมันจะเกิดการ หักเหเข้าหาเส้นแนวฉากนั่นเอง ทำให้มุมมีค่าลดลงจากเซตาหนึ่งเนี่ยกลายเป็นเซตาสองแต่ถ้าเกิดว่าค่า เอ็น หนึ่ง มีค่ามากกว่า เอ็น สอง ถ้า เอ็น หนึ่ง มีค่ามากกว่า เอ็น สอง เนี่ย มุมหักเหนั้นจะเกิดการเบี่ยงออกจาก เส้นแนวฉากจากสีแดงเนี้ยเบี่ยงออกไปทำให้มุมเซตาสองเนี่ยมีค่ามากกว่า เซตาหนึ่งเมื่อ เอ็น หนึ่ง มีค่ามากกว่า เอ็น สอง นั่นเองดังนั้นค่าของเซตาสองจะมีค่าเป็นยังไงขึ้นอยู่กับว่า เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง นั้นใครมีค่ามากกว่ากัน ทีนี้ในการคำนวณ ค่า เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เซตาหนึ่ง เซตาสอง หรือค่าความยาวคลื่นเนี่ยสามารถคำนวณได้โดยใช้กฎของสเนลก็คือ ไซน์เซตาหนึ่งส่วนด้วยไซน์เซตาสองเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง เท่ากับแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองแล้วก็เท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง ตามสมการกฎของสเนลนั่นเอง โดยที่เซตาหนึ่งก็คือมุมตกกระทบ เซตาสองคือมุมหักเหในการดูมุมตกกระทบมุมหักเหนั้นก็ดูที่ มุมที่ทำกับเส้นแนวฉากถ้าเกิดว่าเป็นด้านที่ตกกระทบมุมนี้ก็เรียกว่ามุมตกกระทบ ถ้าเกิดว่าทำมุมกับเส้นแนวฉากเป็นด้านที่เกิดการหักเหตรงนี้ก็เรียกว่า มุมหักเหนั่นเอง โอเคนะครับลองดูตัวอย่าง ตัวอย่างเช่นคลื่นน้ำมีความถี่สองเฮิรตซ์เดินทางจากน้ำลึกไปน้ำตื้น โดยที่ในน้ำลึกเนี่ยมีแลมด้าหนึ่งเท่ากับสิบสองเซน ในน้ำตื้นมีแลมด้าสองเท่ากับสิบเอ็ดเซน ถ้าเกิดดัชนีหักเหที่น้ำตื้นมีค่า หนึ่งจุดสี่ ให้หาค่าดัชนีหักเหในน้ำลึกอ่าเมื่อเรารู้ค่า แลมด้าหนึ่งแลมด้าสอง อ่าตรงนี้นะ เราก็สามารถจะเอาไปหาค่า เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง โดยที่เขาบอกว่าที่น้ำลึกคือหนึ่งดังนั้นตรงน้ำตื้นตรงนี้ก็คือ เอ็น สอง ดังนั้นน้ำลึกตรงนี้ก็คือ เอ็น หนึ่ง นั่นเอง อ่าส่วนความเร็ว ในน้ำตื้น น้ำตื้นก็คือ เลขสองดังนั้นความเร็วน้ำตื้นก็คือค่า วี สอง ความเร็วน้ำลึกก็คือค่า วี หนึ่ง มุมวิกฤตระหว่าง น้ำตื้นแล้วก็น้ำลึกอ่ามุมวิกฤตก็คือมุมเซตาสี่ มาดูตัวแรกก่อนก็คือค่า ดัชนีหักเหในน้ำลึกคือค่า เอ็น หนึ่ง เมื่อเรารู้แลมด้าหนึ่งกับแลมด้าสองก็ ใช้กฎของสเนลนะแลมด้าหนึ่งส่วน แลมด้าสอง ก็เท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง นั่นเอง ก็แทนค่าลงไปแลมด้าหนึ่งก็คือสิบสอง แลมด้าสองก็คือสิบหนึ่ง เอ็น สองก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ ก็เหลือ เอ็น หนึ่ง ก็ทำการแก้สมการออกมาจะได้ค่า เอ็น หนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสาม นั่นเองก็คูณไขว้ย้ายข้างนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ คูณ สิบเอ็ด แล้วก็หารด้วย สิบสอง จะเป็นค่าของ เอ็น หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ คูณกับ สิบเอ็ด แล้วก็หารด้วย สิบสอง นั่นเอง จะได้นะครับ หนึ่งจุดสองแปด ก็ปัดเป็น หนึ่งจุดสาม นะนี่ก็จะเป็นค่า n ใน น้ำลึก ส่วนความเร็วในน้ำตื้น ทีนี้แล้วก็ดูวิธีการทำความเร็วน้ำตื้นก็ใช้สูตร v เท่ากับ f lambda ได้เลย โดยที่ ในการหักเหนั้นความถี่จะมีค่าเท่าเดิมดังนั้นจากสูตร v เท่ากับ f lambda เนี่ย ก็ใช้สูตร v น้ำตื้นเลยเท่ากับ f คูณกับ lambda ที่น้ำตื้น lambda น้ำตื้นก็คือค่าเท่ากับ สิบเอ็ด เซน คูณเข้าไปก็ได้ว่า v น้ำตื้นก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง เซนต่อวินาทีนั่นเอง แล้วก็ข้อต่อไปก็หาความเร็วในน้ำลึกก็ v เท่ากับ f lambda น้ำลึกก็เอา f คูณกับ lambda น้ำลึกก็ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนต่อวิ ส่วนมุมวิกฤตตัวนี้ มุมวิกฤตมีค่าเท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง ตรงข้างล่างนี้นะมุมวิกฤตมีค่าเท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะว่ามาจากไหน แล้วก็แทนค่าลงไป เอ็น สอง ก็คือ หนึ่งจุดสาม เอ็น หนึ่ง ก็คือ หนึ่งจุดสี่ กด arc sin ออกมาก็ได้ว่ามุมวิกฤตก็จะมีค่าเท่ากับ หกสิบแปดจุดสอง องศานั่นเอง อ่ะทีนี้มาดูคำอธิบายเกี่ยวกับมุมวิกฤตนิดนึงว่ามุมวิกฤตนั้น หาได้ยังไง มุมวิกฤตก็คือมุมที่ ทำให้มุมหักเหนั้นน่ะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา มุมวิกฤตก็คือมุมเซตา C ที่ทำให้มุมเซตาสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา ดังนั้นเมื่อเซตาสองมีค่า เก้าสิบ องศาไซน์เก้าสิบ ก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้น ตรงที่เป็นไซน์เซตาสองนี้ก็เลยไม่ได้เขียนนะ เพราะว่ามันไซน์เก้าสิบ เท่ากับหนึ่ง ก็เลยเหลือเป็นไซน์เซตา C ก็คือไซน์มุมวิกฤตเท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง แล้วก็เท่ากับแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองตามกฎของสเนลนั่นเอง เพียงแต่ว่าตรงไซน์เซตาสองที่เป็น เก้าสิบ มีค่าเท่ากับหนึ่ง ก็เลย ละไว้ว่า เป็นหนึ่งหรือไม่ต้องเขียนนั่นเอง อ่าทีนี้เมื่อเกิดมุมวิกฤตแล้วสิ่งที่เกิดตามมาก็คืออะไรก็คือเกิดการสะท้อนกลับหมดหรือว่า total internal reflection นั่นเองในการเกิด การสะท้อนกลับหมด หรือว่า total internal reflection เนี่ย ก็จะเกิดจากมุมตกกระทบที่มีค่าเกินกว่า มุมวิกฤตอ่าตามรูปจะเห็นว่ามี รังสีตกกระทบหรือมีคลื่นตกกระทบเนี่ยอยู่สี่เส้นด้วยกัน เส้นที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย มุมตกกระทบไม่เกินมุมวิกฤต เมื่อไม่เกินมุมวิกฤตแล้วก็ไม่ถึงมุมวิกฤตด้วยเนี่ยทำให้เกิดการหักเหออกไปยังด้านนอก จากตัวกลางที่หนึ่งไปยังตัวกลางที่สองแต่เมื่อมุมตกกระทบเท่ากับมุมวิกฤตการหักเหก็จะเกิดขึ้นทำมุมเก้าสิบองศาคือตรงนี้ มุมนี้ก็เลยเป็นมุมวิกฤตนั่นเองและเมื่อมุมตกกระทบเกินกว่ามุมวิกฤต ก็จะเกิดการสะท้อนกลับเข้ามาด้านในคือเส้นที่ห้า ดังนั้นการเกิดการสะท้อนกลับหมดภายในจะเกิดขึ้นเมื่อมุมตกกระทบเกินกว่ามุมเซตาซี ทำให้เกิดการสะท้อนกลับเข้ามาข้างในโดยที่ไม่ออกไปข้างนอกนั่นเอง ในการใช้งานตรงนี้ก็อย่างเช่นใช้งานเกี่ยวกับ ตัว ไฟเบอร์ออปติกส์ หรือว่าใยแก้วนำแสงที่ใช้ส่งสัญญาณแสงเนี่ยผ่านเส้นใยแก้วโดยที่ไม่มีแสงเนี่ย ทะลุออกมานอกเส้นใยแก้วเกิดการสะท้อนกลับหมดภายในนั่นเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างของการเกิดการสะท้อนกลับหมดนะอย่างเช่นการเห็น ผิวน้ำด้านบนสะท้อนกลับมาเหมือนกับกระจกเลยก็เป็นเพราะว่ามุมที่เห็นตรงนี้เป็นมุมที่เกินกว่ามุมวิกฤตเลยเห็นผิวน้ำด้านบนทำตัวเหมือนกับกระจกสะท้อนภาพนั่นเองหรืออย่างเช่นนี้ก็คือการเกิดการสะท้อนกลับหมดที่ทำให้มุมตกกระทบเกินกว่ามุมวิกฤตเส้นเลเซอร์ตัวนี้ก็เลยไม่ออกไปด้านนอกเลยสะท้อนกลับเข้ามาด้านในทำให้เกิดการสะท้อนกลับอยู่ภายในนั่นเอง อ่ะลองดูตัวอย่างนะครับข้อนี้บอกว่า laser pointer เคลื่อนที่จาก เอ็น หนึ่ง เท่ากับหนึ่งไปยัง เอ็น สอง เท่ากับ หนึ่งจุดสาม โดยทำให้เกิดมุมตกกระทบเซตาหนึ่งเท่ากับ สี่สิบสอง องศา ให้หา มุมหักเห อ่า แล้วก็ข้อสองให้หาว่าทิศทางนี้จะเกิดมุมวิกฤตได้หรือไม่ อ่าอันแรกก่อนมุมหักเหก็คือมุมเซตาสอง อ่าดังนั้นข้อนี้ต้องการหา เซตาสอง ก็ใช้กฎของสเนลนะไซน์เซตาหนึ่ง เซตาหนึ่งก็คือมุมตกกระทบมีค่าเท่ากับ สี่สิบสอง ก็ไซน์สี่สิบสองเลย ส่วนด้วยไซน์เซตาสองที่จะหาก็ ติดเซตาสองเอาไว้ อ่าก็เท่ากับ ข้อนี้บอกค่า n มาไม่ได้บอก v ไม่ได้บอก lambda ก็ใช้ค่า n ก็คือ n สอง ส่วนด้วย n หนึ่ง ซึ่ง n สอง ก็คือ หนึ่งจุดสามสาม n หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ดังนั้น n สอง ส่วนด้วย n หนึ่ง ก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม นั่นเอง อ่าจากนั้นก็ทำการแก้สมการออกมาก็ได้มุมเซตาสองแล้วก็กด arc sin เป็นคำตอบนั่นเอง อ่ามาดูว่าเป็นเท่าไหร่ก็ sin สี่สิบสอง ก็ใช้โหมดดีกรีนะเพราะว่าข้อนี้เป็นมุมองศาก็เป็นโหมดดีกรี sin สี่สิบสอง แล้วก็หารด้วย หนึ่งจุดสามสาม ก็จะเป็น sin เซตาสอง จากนั้นก็ทำการ หาเซตาโดยการทำ arc sin ก็กด arc sin ออกมาก็ได้มุมเท่ากับ สามสิบจุดสอง องศา เป็นคำตอบก็คือมุมเซตาสองนั่นเอง ส่วนข้อนี้ก็ถามว่าทิศทางนี้เกิดมุมวิกฤตได้หรือไม่ อ่าดังนั้นข้อนี้ แสงเดินทางจาก หนึ่ง ไปยัง สอง ก็คือจาก เอ็น หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ไปยัง เอ็น สอง เท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม การเกิดมุมวิกฤตนั้น sin เซตา c เนี่ยมีค่าเท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง ซึ่ง เอ็น สอง ต้องน้อยกว่า เอ็น หนึ่ง เสมอดังนั้น เอ็น สอง ในที่นี้เท่ากับ หนึ่งจุดสาม มากกว่า เอ็น หนึ่ง ในข้อนี้จึงทิศทางเนี้ยทิศทางที่จาก อากาศไปน้ำเนี่ยจึงไม่สามารถเกิดมุมวิกฤตได้ จะเกิดได้ต้องเดินทางจากน้ำไปอากาศก็คือจาก n มากไปหา n น้อยกว่าเท่านั้นถึงจะเกิดได้นั่นเอง มาดูข้อสุดท้าย ข้อนี้บอกว่าแสงจาก pointer เป็นคลื่นตามขวางเดินทางจากน้ำคือ เอ็น หนึ่ง ไปยัง อากาศก็คือ เอ็น สอง ทำให้เกิดมุมตกกระทบ สามสิบเจ็ด องศาให้หามุมหักเห มุมหักเหในข้อนี้ก็คือมุมเซตาสอง ก็ทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลย ก็ไซน์เซตาหนึ่ง เซตาหนึ่งก็คือ สามสิบเจ็ด ก็ไซน์สามสิบเจ็ด ส่วนด้วยไซน์เซตาสองเท่ากับ เอ็น สอง ก็คือ หนึ่ง ส่วน เอ็น หนึ่ง อ่าดังนั้นข้อนี้ก็ แก้สมการก็เอา หนึ่งจุดสามสาม คูณเข้าไป ก็จะมีค่าเท่ากับไซน์เซตาสองอ่าเมื่อได้ไซน์เซตาสองแล้วก็ทำการ หาเซตาสองด้วยการกด arc sin ก็จะได้คำตอบมาเท่ากับ ห้าสิบสามจุดหนึ่งหก หรือประมาณ ห้าสิบสามจุดสอง องศานั่นเอง ส่วนข้อนี้ข้อที่สองก็ถามว่าแล้วสามารถเกิดมุมวิกฤตได้หรือไม่ จาก หนึ่งจุดสามสาม ไป หนึ่ง มากกว่าไปหาน้อยกว่าแบบนี้เกิดมุมวิกฤตได้ และมุมวิกฤตที่เกิดขึ้นมาก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง หาร หนึ่งจุดสามสาม นั่นเอง อ่าได้มาก็คือตรงนี้ก็คือ sin มุมวิกฤต sin เซตา c ดังนั้นอยากรู้เซตา c ก็กด arc sin ก็จะเป็นคำตอบว่าเท่ากับ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า หรือ สี่สิบแปดจุดแปด องศานั่นเองอ่าโอเคนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเรื่องของการหักเห โดยที่จะใช้กฎของสเนลในการหาตัวแปรต่างๆไม่ว่าจะเป็นมุม เซตาหนึ่งเซตาสองก็คือมุมตกกระทบแล้วก็มุมหักเห ค่าความเร็วในตัวกลางที่หนึ่งในตัวกลางที่สองความยาวคลื่นในตัวกลางที่หนึ่งในตัวกลางที่สองหรือค่าดัชนีหักเห เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง ในตัวกลางทั้งสองตัวนั่นเองนั้นในการหากฎของสเนลเนี่ยก็จะใช้ สมการตามนี้เลย อ่าส่วนถ้าเกิดเป็นมุมวิกฤตเซตาสองจะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศาดังนั้นก็เปลี่ยนมุมเซตาหนึ่งเป็นมุมเซตา c มุมวิกฤตเซตาสองก็คือไซน์เก้าสิบก็เลยไม่ต้องเขียนตรงนี้และตัวข้างหลังนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง แล้วก็เท่ากับแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองนั่นเองอ่าสำหรับเรื่องของการหักเหก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูคุณสมบัติของคลื่นในอันต่อไปก็คือคุณสมบัติของการเลี้ยวเบนสำหรับใน part นี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ